รู้จักกันหกตัวแล้วบอกเลยว่าหกตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าดีทุกตัวเรียกได้ว่าครอบคลุมรอบด้านดูแลสุขภาพของพี่ๆตั้งแต่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะครับสามร้อยหกสิบองศาเลยดูแลทั่วสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับไม่ว่าทานตัวไหนก็ดีต่อสุขภาพทั้งนั้นนะครับอ่าโอเคนะครับอาหารเสริมตัวแรกครับคืออาหารเสริม จี อาร์ เอ็กซ์ Plus ครับตัวนี้เป็นอาหารเสริมที่เรียกได้ว่าขึ้นชื่อและมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆในช่วงระยะเวลาสองปีนะฮะในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับอาหารเสริม จี อาร์ เอ็กซ์ Plus เนี่ยก็จะมีส่วนผสมของพลูคาวนะครับซึ่งเป็นสมุนไพรไทยนะครับอ่าขออนุญาตนะฮะสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะฮะ จี เอ็กซ์ Plus นะครับมีส่วนผสมของพลูคาวนะครับซึ่งเป็นสมุนไพรไทยมีส่วนช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับช่วยลดอาการอักเสบของอวัยวะภายในและเนื้อเยื่อนะครับเพิ่มภูมิต้านทานเชื้อไวรัสในร่างกายใครที่มีโอกาสเสี่ยงหรือว่าภูมิต้านทานต่ำนะครับทานตัว จี เอ็กซ์ Plus ตัวนี้จะทำให้โอกาสที่คุณจะได้รับเชื้อไวรัสอย่างโควิด สิบเก้า เนี่ยจะทำให้ร่างกายของคุณมีการเขาเรียกว่ามีการฟื้นฟูมีเกราะป้องกันจากภายในทำให้คนทำให้คุณเนี่ยได้รับเชื้อและจะทำให้ติดเชื้อน้อยลงเรียกได้ว่าโอกาสที่จะได้รับเชื้อน่ะน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีหลายๆคนครับพี่ๆสมาชิกของเราทาน จี เอ็กซ์ Plus กันเขาเรียกว่าทานกันเป็นประจำไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงอย่างคุณก้องนะตัวอย่างไม่อยู่ไกลเลยคุณก้องอัครนิติพลคุณโอมรวิพัฒน์ของเรานะครับรวมไปถึงคุณแนนนี่เนี่ยก็ทานอาหารเสริมกันประจำอยู่แล้ว เอ่อคุณก้องเนี่ยอย่างที่ทราบกันการไปถ่ายรายการหรือไปถ่ายพิธีกรนะครับก็จะต้องมีการสัมภาษณ์คนมากมายนะครับคุณก้องเนี่ยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเยอะมากๆแต่ไม่ติดโควิดเลยเพราะว่าทานอาหารเสริมของเราอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ใส่แมสหรือว่าใช้พกเจลล้างมือทำความสะอาดมืออยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็เป็นการลดการแพร่เชื้อของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับแต่ว่าตัว จี เอ็กซ์ Plus เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการสร้างเกราะภูมิกันจากภายในนั่นเองคนที่เป็นภูมิแพ้หรือคนที่เป็นไซนัสนะครับมีปัญหาเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะครับก็สามารถทานตัว จี เอ็กซ์ Plus ได้นะครับตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าจะเป็นการฟื้นฟูระบบทางเดินหายใจจากภายในนั่นเองนะครับ แล้วก็สารสกัดจากสมุนไพรนะมีส่วนช่วยในเรื่องของการลดปัญหาความชราของผิวในระดับเซลล์ด้วยนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นอาหารเสริมตระกูลซีรีส์ไนน์ซีรีส์ไนน์ก็คือตระกูลเก้าครับตระกูลเก้าตัวแรกที่ผมจะแนะนำก็คือตัว อี ไนน์ อี ไนน์ เนี่ยมีส่วนผสมของเบอร์รี่ถึงเจ็ดชนิดนะครับซึ่งเป็นผลไม้ที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตานะครับเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเซลล์ประสาทตานะครับลดโอกาสการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมนะครับดูแลระบบประสาทรอบดวงตาและสามารถป้องกันนะครับผลกระทบจากแสงสีฟ้าได้อีกด้วยทุกวันนี้นะครับพี่ๆอยู่บ้านนะครับกักตัวนะครับ social distancing กันนะครับก็ดู Netflix ดูหนังดูคอมพิวเตอร์เล่นเกมนะครับบางคนดูโซเชียลมีเดียดู Instagram จ้องโทรศัพท์ทั้งวันจ้องหน้าจอโทรทัศน์ทั้งวันจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์ทั้งวันแสงสีฟ้าจาก อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้ครับก็จะตรงมาทำลายสุขภาพดวงตาของเราผมเนี่ยเป็นคนที่ทาน อี ไนน์ หนักมากๆ จี อาร์ เอ็กซ์ กับ อี ไนน์ เนี่ยเป็นสองตัวที่ผมเรียกได้ว่า ทุกวันนะครับเพราะผมทำงานผมไลฟ์สดเนี่ยเปิดไฟนะครับแสงจากไฟแสงจากจอแสงจากกล้องนะครับแสงจากจอมือถือที่ดูโอ้โหเรียกได้ว่าแสงสีฟ้าเข้าตาเต็มๆเลยนะครับถ้าผมไม่ป้องกันตอนนี้นานขึ้นนานขึ้นนะครับสุขภาพจอประสาทตาเสื่อมนะครับมารักษาตอนนั้นอาจจะไม่ทันท่วงทีเพราะฉะนั้นเนี่ย อี ไนน์ นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะมากๆสำหรับคนที่ใช้สายตานะครับรวมไปถึงเนี่ยเป็นการฟื้นฟูระบบ ดวงตาของเรานะครับเกิดมามีดวงตาคู่เดียวนะไม่รักษาตอนนี้จะไปดูแลตอนไหนนะครับอยากจะแนะนำตัว อี ไนน์ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องของดวงตาลองทานดูนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับคือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตระกูลซีรีส์ไนน์ตัวที่สองนะครับตัวนี้เรียกว่า ไอ ไนน์ นะครับ ไอ ไนน์ เนี่ยมีส่วนผสมของซีตัสนะครับซึ่งเป็น ส่วนผสมที่ได้จากผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยวนะและมีส่วนผสมของบรอกโคลีด้วยนะครับที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการลดฝุ่นที่สะสมในระบบทางเดินหายใจนะครับลดอาการเกิดโรคตับแข็งใครที่เป็นสายปาร์ตี้นะดื่มหนักนะครับดื่มแอลกอฮอล์ดื่มไวน์นะสายชิลตอนนี้อยู่บ้านนะครับก็ อาจจะเพลาๆบ้างนะฮะใครที่เนื่องจากว่าร้านร้านร้านแบบสถานบันเทิงปิดนะฮะก็อาจจะมีการฟื้นฟูระบบภายในได้ฟื้นฟูนะฮะอ่าแต่อย่าลืมนะทานตัว อี ไนน์ ตัวนี้นะครับบางคนดื่มอยู่บ้านก็ทาน อี ไนน์ เยอะๆนะครับมีส่วนช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพของตับนะครับช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันบกพร่องด้วยนะครับแล้วก็เป็นการเพิ่มวิตามินซีให้กับผิวด้วยนะครับลดโอกาสการเกิดโรคเซลล์ผิดปกติด้วยนะครับคืออาหารเสริมของอินดีมส่วนใหญ่เนี่ย เขาเรียกว่า หน้าที่หลักๆคือการฟื้นฟูระบบอวัยวะและระบบการทำงานของร่างกายจากภายในนะครับเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยบางคนทานปุ๊บ แบบไม่ใช่ว่าคุณเป็นแบบมีความเสี่ยงที่แบบทานทานแอลกอฮอล์มาหลายปีพอทาน ไอ ไนน์ ปุ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยร่างกายมันแย่แล้วอยู่ดีมันดีขึ้นเลยมันไม่ใช่ยาวิเศษผมบอกเลยว่าอาหารเสริมคืออาหารเสริมนะครับไม่ใช่ยานะครับคือส่วนที่เพิ่มเติมให้เราในส่วนที่เราไม่สามารถรับได้จากอาหารหลักพี่ๆทานอาหารหลักพี่ๆรับสารอาหารไม่ครบถ้วนอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ทานแบบโภชนาการจ๋านะครับทานอาหารเสริมไปเป็นการฟื้นฟูรับสารอาหารเพิ่มเติมที่อาหารหลักให้เราไม่ได้นั่นเองนะครับ อาหารเสริมตัวที่สองครับคือตัว เอส ไนน์ Dietary นะครับตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอาหารเสริมครอบจักรวาลนะครับมีส่วนช่วยในเรื่องของการปรับเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพให้มีการฟื้นฟูช่วยในเรื่องของการลดน้ำตาลในเลือดด้วยนะครับยิ่งตอนนี้เนี่ยยิมปิดนะสถานออกกำลังกายปิดนะครับพี่ๆก็อาจจะอยู่ที่บ้านนะครับไม่มีเวลาออกกำลังกายนะครับทานของหวานทานตลอดเวลาทานแล้วก็ดูซีรีส์นะฮะเพราะฉะนั้น เอส ไนน์ ก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการควบคุมปริมาณของคอเลสเตอรอลด้วยนะครับยังช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระและก็ฟื้นฟูคอลลาเจนในชั้นผิวนะครับพอร่างกายของเราอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่น่าจะโทรมมากๆเวลาที่ไม่ได้ออกกำลังกายพอเราออกกำลังกายเนี่ยเหงื่อมันจะออกพอเหงื่อออกปุ๊บมันก็คือเป็นการ ผัดผัดเซลล์ผิวที่มันเสียออกไปหน้าเราก็จะดูเด็กขึ้นคนออกกำลังกายจะทำให้รู้สึกว่าหน้าดูใส ผิวพรรณดี เพราะว่ามีการขับเหงื่อขับของเสียออกไปในร่างกาย ยิ่งตอนนี้นะโอ้โหแทบไม่ได้ออกกำลังกายเลยครับพี่ๆครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว เอส ไนน์ ตัวนี้บำรุงผิวไว้ก่อนนะ เมื่อถึงเวลาที่สถานออกกำลังกายเปิดเมื่อไหร่นะครับ ค่อยไปจัดหนักจัดเต็ม ตอนนี้ดูแลจากภายในไปก่อน ทานตัว เอส ไนน์ ไปก่อนนะครับ ส่วนใครนะครับที่เป็นสายหวานต้องแนะนำตัวนี้เลยนะครับ วี ไนน์ นะครับมีส่วนผสมของเห็ดหลินจือนะครับ มีส่วนช่วยในเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตนะฮะ การที่ระบบไหลเวียนโลหิตเนี่ยมันดีจะทำให้ร่างกายฟื้นฟูทั่วทั้งร่างกายนะครับ เพราะว่าเลือดเนี่ยมันอยู่ทั่วทั่วร่างกายอยู่แล้ว ถ้าระบบไหลเวียนโลหิตของเรามีปัญหาส่วนที่ได้รับส่วนที่มีส่วนที่มีควรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ส่วนที่ต้องการเลือดไปผลัดเปลี่ยนอ่าอย่างหัวใจอย่างเงี้ย หัวใจต้องการเลือดไปเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา ถ้าระบบไหลเวียนโลหิตผิดปกติทำให้หัวใจเนี่ยมีการเต้นผิดปกตินะครับทำให้เกิดการผิดปกติของอวัยวะภายในได้นะครับ ตัว วี ไนน์ เนี่ยเหมาะมากๆสำหรับคนที่เป็นเบาหวานด้วยนะครับ ใครที่เป็นสายหวานหรือมีพันธุกรรมที่บรรพบุรุษนะฮะ หรือว่าครอบครัวเป็นเบาหวานนะครับ ก็แนะนำให้ทาน วี ไนน์ ดักไว้ก่อนนะ ตัวนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะครับ มีสมาชิกของเราหลายท่านที่เคยทดลอง วี ไนน์ นะครับ แล้วปรากฏว่าผลมันดีเกินคาด เป็นเบาหวานนะครับ ทานยาหมอรู้สึกว่าเฮ้ยโอเค น้ำตาลก็ลดน้อยลง แต่ร่างกายมันแย่ เพราะว่ามันเป็นยา ทีนี้พอทานอาหารเสริมควบคู่กับยา ปรากฏว่าน้ำตาลลงเร็วกว่าเดิม แต่เขาคนนั้นเป็นคนที่ปรับเรื่องของการกินด้วยนะ พี่ๆ การที่ใครที่เป็นเบาหวานอยากจะปรับให้น้ำตาลในเลือดต่ำลง ต้องปรับพฤติกรรมการกินนะครับ อย่ากินอะไรที่มันหวานมากๆ อย่ากินอะไรที่มันแป้งเยอะมากๆนะครับ เริ่มออกกำลังกายนะครับ ทานอาหารที่เรียกว่าเป็นอาหารคลีนยิ่งดี และทานตัว วี ไนน์ จะทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยลดลงเร็วมากๆเลยนะครับ และยังเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของอินซูลินด้วยนะครับ อินซูลินหลายคนไม่รู้ อินซูลินคือตัวดักจับน้ำตาลในเลือดของเรานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอินซูลินดีก็จะมีตัวที่ดักจับน้ำตาลไปทิ้ง อ่าทำให้ร่างกายเนี่ยไม่ซึมซับน้ำตาลเยอะ ทำให้สาเหตุของโรคอ้วนโรคเบาหวานก็จะลดน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีคนใกล้ตัวเป็นโรคเบาหวานหรือว่าชอบทานหวานแนะนำให้ทาน วี ไนน์ ป้องกันไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ดีมากๆเลยนะฮะ สุขภาพสำคัญมากๆเลยนะครับ พี่ ฮาบีบะนะฮะ ฮาบีบะนะฮะ พูดดีมากๆเลยนะฮะ อย่างที่ผมบอกหลายๆคนมองว่าเฮ้ยเรื่องงานสำคัญ เรื่องเงินสำคัญ เรื่องของอ่าอะไรหลายอย่างสำคัญ แต่ผมบอกว่าสุขภาพเนี่ยสำคัญที่สุด เพราะถ้าสุขภาพคุณไม่ดีคุณไปทำงานหาเงินไม่ได้นะครับ สุขภาพคุณไม่ดีคุณไปทำสิ่งที่คุณอยากทำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสุขภาพคืออันดับแรกเลยที่ต้องสำคัญที่ต้องกังวลนะครับ เป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับ สุขภาพดูแลสุขภาพก่อนแล้วคุณจะมีแรงไปทำอะไรก็ตามที่คุณอยากทำนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยมาถึงผลิตภัณฑ์ตัว บี เจ ไนน์ Collagen Type ทู ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของบริษัท Indeem Group นะฮะ มีส่วนช่วยในเรื่องของคอลลาเจนและกระดูกโดยตรงเลยตัวนี้นะฮะ ลดอาการอักเสบของกล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อนะครับ บี เจ ไนน์ นะครับ มีส่วนผสมของซิงค์นะครับ ก็คือธาตุเหล็กนะครับ แล้วก็น้ำมันตับปลาเสริมความแข็งแรงของกระดูกและข้อต่อ ลดอาการเกิดโรคกระดูกพรุนด้วยนะครับ ใครที่รู้สึกว่า อายุเริ่มเยอะนะฮะเริ่มแบบขยับนิดโอยขยับหน่อยโอยนะครับรู้สึกว่าลุกทีก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บนะฮะลองทาน บี เจ ไน ดูไปฟื้นฟูไปเสริมความแข็งแรงให้กับโครงกระดูกของเรานะครับสำหรับใครที่เป็นสายออกกำลังกายครับพี่ๆครับเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยกล้ามเนื้อจะมีการฉีกเวลาเราออกกำลังกายเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมออกกำลังกายเสร็จตื่นมาแบบปวดแขนปวดขาเพราะว่ากล้ามเนื้อของพี่เกิดการฉีกจากภายในอ่าใครที่ปวดน้อยกล้ามเนื้อฉีกน้อยใครที่ปวดเยอะกล้ามเนื้อฉีกเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูคอลลาเจนในระดับเนื้อเยื่อด้วยทำให้อาการปวดที่เกิดจากการออกกำลังกายหรือการขยับที่เป็นตะคริวหรืออะไรที่มันผิดท่าเนี่ยลดน้อยลงด้วยนะครับและลดอาการเกิดโรคออฟฟิศซินโดรมด้วยการที่เรานั่งอยู่ในท่าเดิมนานๆไม่มีการขยับร่างกายทำให้ร่างกายเนี่ยเขาเรียกว่ามันตึงกล้ามเนื้อมันตึงตัว บี เจ ไน ตัวนี้ก็จะไปช่วยเขาเรียกว่าเป็นการออกกำลังกายเนื้อเยื่อเป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อของเราจากภายในนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น บี เจ ไน แนะนำนะทานกันเยอะๆนะครับ โอเคผมพูดเร็วไปไหมทันอยู่เนาะสำหรับใครที่ดูผมมาตลอดตลอดทุกๆสัปดาห์ก็จะรู้ว่าผมเป็นผมว่าผมจะลง The Rapper ซีซั่นสามแล้วนะฮะก็ถ้าเห็นผมเห็นผมโผล่ในรายการ The Rapper ซีซั่นสามก็อย่าอย่าลืมโหวตให้ด้วยนะฮะโอเคนะฮะทีนี้เรามาถึง ผลิตภัณฑ์กลุ่มของสกินแคร์กันบ้างนะครับวันนี้ผมมีสกินแคร์มาแนะนำให้พี่ๆรู้จักสี่ตัวด้วยกันนะครับตัวแรกคือตัว เอดิลีน Night Cream ครับตัวนี้อย่างที่ผมบอกผลิตภัณฑ์สกินแคร์ของอินดีมทุกท่านไอ้ทุกตัวนะฮะก็จะมีส่วนผสมของน้ำพุแร่เย็นและข้าวหอมเมืองปายนะครับแต่ตัว Night Cream ตัวนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ บำรุงผิวหน้าสำหรับกลางคืนนะเราทาแล้วก็นอนได้เลยนะครับมีสารสกัดจากบีทรูทโพสเลนนะครับแล้วก็ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่านาโนแคปซูลนาโนแคปซูลเนี่ยหลายๆคนที่เคยเรียนเคมีจะรู้ว่านาโนเป็นอนุภาคขนาดเล็กซึ่งเล็กกว่าเส้นผมอีกเส้นผมหนึ่งเส้นว่าเล็กไหมนาโนนี่เล็กกว่าเส้นผมอีกเป็นสิบเป็นร้อยเท่าเลยเรียกได้ว่ามองแทบจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับการที่อนุภาคนาโนหรืออนุภาคที่มันเล็กเนื้อครีมที่มันอนุภาคเล็กขนาดนี้มันสามารถทาลงผิวหน้าแล้วซึมสู่ผิวหน้าได้เลยนะครับซึมทันทีที่ทานะครับไม่ใช่ทาปุ๊บหน้าซึมนะฮะไม่ทาปุ๊บนั่งเศร้าเลยอันนี้ไม่ใช่นะฮะแต่ครีมเนี่ยจะซึมสู่ผิวของเรานะครับทำให้การฟื้นฟูเนี่ยมันได้ผลเร็วขึ้นเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับตื่นมาจะรู้สึกว่าใบหน้าของเราดูสดใสบางคนตื่นมาแล้วแบบหน้าดูโทรมอันนี้คือพอทา night cream มาตื่นมาหน้ามันจะดูสดใสเหมือนเราตื่นมาแบบสักชั่วโมงสองชั่วโมงและอ่านใบหน้าเราจะดู fresh ขึ้นนะครับสาเหตุของการเกิดสิวลดน้อยลงนะครับริ้วรอยเขาเรียกว่าริ้วรอยแห่งวัยนะครับก็จะลดน้อยลงนะครับแล้วก็จุดด่างดำก็จะจางลงด้วยนะครับ night cream เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมทาทุกวันก่อนนอนนะครับหลายๆเหตุหลายๆคนมองว่าเฮ้ยทำไมหน้าผมดีจังบอกเลยว่าไฟนะครับอ่ะล้อเล่นนะครับว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของอินดีมนั่นเองนะครับ โอเค อีกหนึ่งตัวนะครับ คือตัว เอดิลีน Day Cream ครับ ตัวนี้เนี่ยส่วนผสมหลักๆ คล้ายๆกันกับตัว Night Cream เลยนะครับ ใช้เทคโนโลยีนาโนแคปซูลเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าบริษัทของเรานะครับ เพิ่มตัว sunscreen นะครับ ซึ่งเป็นสารเอ่อเป็นเป็นเป็นตัวสารที่สามารถป้องกันแสงแดดเข้าสู่ผิวหน้าของเรานะครับ กันรังสี ยู วี เอ ยู วี บี นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับกลางวันถูกไหมกลางวันเนี่ยเราเจอแดดแล้วแดดเมืองไทยนี่โหยิ่งกว่านรกนะครับ ผมบอกเลยนะฮะ ออกไปซื้อกับข้าว สิบห้า นาทีกลับมานี่เป็นแอฟริกาเลยนะครับ ตอนออกไปเป็นคนขาวนะครับ กลับออกมาเป็นคนดำเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแดดเมืองไทยแรงมากนะครับ นอกจากแสงแดดที่มันแรงแล้ว รังสี ยู วี เพราะว่าปรากฏการณ์โลกร้อนทำให้ชั้นโอโซนเนี่ยมันเขาเรียกได้ว่าบางลง รังสี ยู วี ที่มันจะเป็นสารก่อเกิดมะเร็งนะครับ ก็จะเข้าสู่ผิวของเราง่ายมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่อยากให้พี่ๆมีผลกระทบตรงนี้ เราเลยใส่ sunscreen เข้าไปบางๆ เป็น เอส พี เอฟ สิบห้า นะครับ เพื่อป้องกันรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ระดับหนึ่งนะครับ สามารถใช้ตัว day cream ได้ตลอดทั้งวันเลย ตัวเนื้อครีมเนี่ยซึมสู่ผิวเร็วมาก ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะครับ เวลาที่เหงื่อออกมันก็จะไม่ไหลย้อยเหมือนแบบผลิตภัณฑ์บางตัวที่แบบว่า เป็น คือผมบอกเลยว่า อันนี้เป็นความรู้ที่ผมเพิ่งไปอ่านเจอมานะครับ การที่คุณใช้ผลิตภัณฑ์บางตัวแล้วรู้สึกว่าครีมมันไหล นั่นเกิดจากการที่ตัวอนุภาคของครีมไม่เล็กพอ อ่า เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจคำว่าอนุภาคของครีมไหม ตัวเนื้อครีมมันไม่ละเอียดพอที่จะซึมเข้าผิว มันเลยตกค้างอยู่บนผิวของเรา มันเหมือนเป็นเกาะ เป็นเกาะอยู่บนหน้าเรา พอมันเจอเหงื่อมันเกาะมันก็ไหลออกมา แต่ตัวนี้มันเป็นนาโน มันซึม มันซึมไปเลย เพราะฉะนั้นเหงื่อมันก็จะไหลผ่านผิว โดยที่เนื้อครีมมันอยู่ในผิว ถูกไหมครับ อันนี้คือเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะที่ผมอ่านเจอมา นะครับ ตัว day cream ก็ใช้ได้นะฮะ หลังจากที่เราตื่นมานะครับ ทำความสะอาดผิวหน้านะครับ ก็ใช้ day cream ทีนี้เนี่ย ก่อนที่เราใช้ day cream ผมมีผลิตภัณฑ์หนึ่งตัวเป็นเซรั่มฮะ ตัวนี้เป็น เอดิลีน hyaluronic acid นะครับ ก็มีส่วนผสมของ hyaluronic นะครับ ที่เป็นสารให้ความชื้นนะครับ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยชุ่มชื้นตลอดทั้งวันนะฮะ คือหลายๆคนไม่รู้ว่าการล้างหน้าหรือการ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บางคนมีความเชื่อว่าการล้างหน้าคุณเอาน้ำมาล้างหน้าทำให้หน้าคุณชุ่มชื้น แต่ความเป็นจริงแล้วการล้างหน้าคือการล้างไขมันที่เคลือบชั้นผิวหน้าของเราออกไป เพราะฉะนั้นพอล้างหน้าปุ๊บจะรู้สึกว่าหน้าแห้ง พอหน้าแห้งปุ๊บเราต้องเติมความชุ่มชื้นของของผิวหน้าของเรานะครับ ด้วยตัวเอดิลีนเซรั่ม ตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือนน้ำเปล่านะครับ ตบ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 ไปทั่วผิวหน้านะครับ เป็นเซรั่มบำรุงผิว มีสารสกัดจากข้าวหอมเมืองปายและน้ำพุแร่เย็น และมีอีกตัวหนึ่งคือน้ำดอกกุหลาบสกัดเย็นนะฮะ ด้วยกลิ่นของเขา ด้วยคุณสมบัติของดอกกุหลาบจะเป็นการฟื้นฟูผิวหน้าชั้นลึกนะฮะ แล้วมีอนุพันธ์วิตามินซีชนิดพิเศษด้วยนะครับ ที่จะผสมอยู่ในเซรั่มตัวนี้ทำให้ผิวหน้าของคุณเนี่ยดูชุ่มชื้นนะครับ เป็นการกระชับรูขุมขน แล้วตบท้ายด้วย day cream ในตอนกลางวันและ night cream ในตอนกลางคืนนะครับ อ่า โอเค ทีนี้มาถึงผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าของ อินดีมก็มีนะ เรามี Passion Mousse Foam นะครับ ตัวนี้ชื่อ Passion Mousse Foam นะครับ เป็นเนื้อโฟมนุ่มๆนะฮะ ที่สามารถทำความสะอาดผิวหน้าได้นะครับ ใช้ล้างเครื่องสำอางก็ยังได้ นะครับผมอยากท้าให้พี่ๆผู้หญิงนะครับที่มีการแต่งหน้าอยู่ตลอดเวลานะครับลองใช้ตัว Passion Mousse Foam เนี้ยไปล้างหน้าไปล้างเครื่องสำอางดูนะครับใช้แล้วได้ใช้แล้วได้ผลดียังไงมาคอมเมนต์บอกกันในไลฟ์ครั้งต่อไปด้วยนะครับ ตัว Passion ตัวนี้นะครับมีสารสกัดจากน้ำพุแร่เย็นน้ำมันมะพร้าวที่ช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นบนผิวหน้าของพี่ๆหลังจากทำความสะอาดผิวหน้านะครับว่านหางจระเข้เติมความชุ่มชื้นไปอีกหนึ่งชั้นนะครับเป็นการกระชับรูขุมขนด้วยและเอา charcoal นะครับเป็นตัวที่ดูดซับสิ่งสกปรกที่อยู่บนผิวหน้าของพี่ๆออกไปขณะล้างนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ Passion ก่อนเลยอันดับแรกนะสมมติว่าทำงานมาเหนื่อยๆกลับบ้านมาใช้ Passion ล้างหน้าตบด้วยเซรั่มนะครับเสร็จแล้วทา night cream ก่อนนอนตื่นมาทำความสะอาดผิวหน้าด้วย Passion ตบด้วยเซรั่มแล้วต่อด้วย day cream นะครับเรียกได้ว่าผลิตภัณฑ์ของอินดีมเนี่ยดูแลสุขภาพผิวหน้าของพี่ๆสมาชิกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับก็อยากจะท้าให้ลองนะตัวนี้ใครคือผมอะเคยลองแล้ว ผมเคยเอา Passion ไปล้างเครื่องสำอางนะครับซึ่งผมอ่ะก็เคยใช้เครื่องสำอางอยู่ตัวหนึ่งซึ่งมันเป็นคอนซีลเลอร์อ่ะพี่ๆผู้หญิงอาจจะรู้จักพี่ๆผู้ชายอาจจะไม่รู้จักว่าคอนซีลเลอร์คืออะไร คอนซีลเลอร์เนี่ยคือเหมือน เออมันคืออะไรวะ <laughs> มันเหมือนตัวที่เป็นเหมือนครีมนะครับที่เอาไว้ปิดสิวอ่าสมมติว่าเป็นสิวแล้วก็เป็นรอยสิวสีดำๆอ่ามันก็จะมีคอนซีลเลอร์ที่มันเป็นสีเดียวกับผิวเราก็แปะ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 นะครับแต้มตรงที่บริเวณเป็นสิวนะครับมันก็ทำให้ หน้าดูเนียนหน้าดูแบบว่าไม่มีรอยสิวอ่าผมก็ได้ใช้เวลาที่ผมขึ้นเวทีเวลาที่ไปเป็นพิธีกรตามงานต่างๆนะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้นะครับเพราะไม่ได้ออกไปไหนเลยนะฮะโอเคแต่ผมเคยลองเอา Passion ล้างตัวคอนซีลเลอร์ออกครับออกแบบออกเลยนะครับออกแบบดีด้วยแล้วแล้วแล้วผมชอบ Passion มากถ้าถ้าเกิดว่ามีหลายกระปุกผมจะมาฟอกตัวนะฮะ <laughs> แต่ว่ามีกระปุกสองกระปุกเองนะครับเพราะว่าก็จะใช้ล้างหน้าอย่างเดียวของ